Ford Everest ค่ะ 2.0 Sport ปีจดทะเบียน 2023 2,000 ซีซีเกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้มั่นใจไม่แท้ค่ะ มีกุญแจ 2 ดอกค่ะ มีแผ่นเค special ค่ะ Auto Safety Care Pass มีให้ด้วยค่ะ
มาเลยค่ะ Ford Everest ค่ะ 2.0 Sport รถปีจดทะเบียน 2023 ค่ะ คันนี้รับประกันเลขไมล์มั่นใจไมล์แท้มีกุญแจ2ดอกนะ ราคาคันนี้เปิดประมูลในราคา 1,50,000 บาท มีการเปิดราคาและแข่งขันสู้ราคาราคาสปรับขึ้นครั้งละ 10,000 บาท เนื่องจากว่ามีราคาเปิดเกิน 1 ล้านบาท 1ท่านเปิดราคามาแล้วมีท่านใดคำว่าขอเชิญค่ะ 1,50,000 บาท 1,56,000 60,000 70,000 ราคาเป็นค่ะ 1,70,000 ได้มากกว่าเชิญค่ะ 1,70,000 บาท 1,80,000 1,89,000 1,100,000 ค่ะ 1,100,000 บาท 1,100,000 1,110,000 ค่ะ 1,110,000 บาท 1,110,000 1,120,000 30,000 ค่ะ 1,140,000 บาท 1,140,000 ราคาเป็นค่ะ 40,000 50,000 60,000 1,160,000 ค่ะ 1,160,000 บาทสู้ต่อไปต่อราคาหน้า
เปลี่ยนค่ะ
70,000 ค่ะ 80,000 ด้านในค่ะ 1,180,000 บาทด้านใน 1,190,000 ออนไลน์ 1,190,000 บาท
เปลี่ยนค่ะ
1,200,000 บาท ราคาหน้าลาน 1,200,000 บาท 1,200,000 บาท 1,200,000 บาทนับ 1 1,200,000 บาทนับ 2 1,200,000 บาท
น้ำหนึ่ง น้ำสอง
210,000 ออนไลน์ค่ะ 1,210,000 บาท 1,210,000 บาทนับ 1 1,210,000 บาทนับ 2 1,210,000 บาท
น้ำหนึ่ง น้ำสอง
ราคาซองออนไลน์ที่ลูกค้าหมายเลข 30339 มีมากกว่าราคานี้สู้ราคาได้ที่มากกว่าราคานี้เชิญเลยค่ะ 1,210,000 บาท ราคานี้ทางออนไลน์ 1,210,000 บาทค่ะ นับ 3ขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา 1,210,000 บาท ลูกค้าออนไลน์ป้ายหมายเลข 30339 30339 ได้ไป 1,210,000 บาท ขอบพระคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ